สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่อง SP เซนนะคะของเบ้งสำหรับวันนี้นะคะ เอิญมากับตัวรถเป็นคันด้านหลังนะคะ Toyota Prius 1.8 นะคะคันนี้เป็นตัวไฮบริดด้วยที่สำคัญเป็นเบนซินไฟฟ้านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ มีให้กับลูกค้าได้เลือกนะคะ ก็คือคันนี้เลย รถเข้าใหม่สวยรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะคะ ว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะ รถที่เข้ามาถูกกฎหมายนะคะ มีสถานที่ตั้งจริง ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เปิดทุกวันเลย เปิดทำการ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ สามารถโทรนัดหมายนะคะ มาดูรถนะคะคันนี้กับเอิญได้ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูนะคะ body ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลย ไปชมกัน สำหรับคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นเครื่อง 1.8 เบนซินไฟฟ้านะคะ ใครที่กำลังมองหาโฉมนี้รุ่นนี้สเปคนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่ารุ่นนี้เขาเป็นที่นิยมในท้องตลาด แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ มาไวไปไวด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 345,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะอยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นเอง สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ได้รถสีขาวแบบนี้ไปใช้งานเลย เดี๋ยวเอิญพามาดูนะคะ body option นะคะ ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถกันเลย ไปชมกัน สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วในดวงไฟนะคะสองดวงเด่นชัดแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถได้รถสีขาวนวลพร้อมกับโลโก้นะคะโตโยต้าและก็มีสัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะที่ครอบนั่นเอง ที่ระบุได้ชัดเจนว่าคันนี้เป็นไฮบริดแน่นอนนะคะ ตัวรถมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ด้านล่าง ติดตั้งมาให้ทั้ง 2 จุดแบบนี้เลย นี่ทะเบียนรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ อยากมาทดลองขับมา test ขับได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกนะคะ ของเอิญมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นไปให้ทุกจังหวัดเลยนะคะ มีถัดมาเรามาดูที่ล้อกันบ้างคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อกระทะหัวน็อต5รูได้ยางปี 2022 นะคะ เป็นของ Maxxis นะ นี่สวยจริง ตัวยางนะคะเป็นยาง 195/65 R15 นะคะคันนี้ล้อกระทะขอบ 15 นั่นเอง ถัดมาเลย ตัวนี้เขามีสเกิร์ตด้านล่างมาให้นะคะ เรียบร้อยเลยนะประกอบมาให้อยู่ครบสวยครบทุกจุดเลย นี่สวยจริง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดฟิล์มอย่างดีให้รอบคันเลยนะคะ ขนาดประมาณ 80 นะ นี่สวยมากเดิมๆเลยด้วย สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ อยากนัดมาดูรถนะคะ มาทดลองขับก็ได้เลย ถัดมาเรามาดูด้านท้ายคันนี้กันบ้างนะคะ ท้ายตัวรถเป็นไฟท้ายนะคะ LED นะคะ ตัดด้วยหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ มีสปอยเลอร์หลังเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้อยู่ครบเลยนะคะ เป็นของตัว Toyota Prius นะคะคันนี้สวยๆแบบนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้อีก 2 จุดเลยด้วย มีในส่วนตัวกล้องนะคะ ที่มีด้านหลังมาให้เรียบร้อยเลย นี่ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ท้ายของตัวรถนะคะเขาก็สามารถกดเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถเข้ามาใหม่นะคะ ยังปรับสภาพไม่ได้เรียบร้อยแบบ 100%นะ ตัวนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ที่มีมาให้เป็นของ Toyota เรียบร้อยอย่างอะไหล่นะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างขวางให้เห็นรายละเอียดโครงสร้างกันเลยว่าทุกจุดนะคะเขาอยู่ครบสวยแบบนี้เลย นี่ รายละเอียดโครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ เป็นรถปีใหม่นะคะที่ เป็นรถปีที่แบบว่าบอกเลยว่าลูกค้าเจ้าของคนเดิมนะคะเขาดูแลมาดีแน่นอน นี่ น็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอด ไม่มีขยับเลย พื้นที่ด้านหลังเขาก็จะกว้างๆแบบนี้เลย สวยมาก นี่ รอบคันนะคะเดิมๆเลยนะ ใครที่แบบว่าสนใจคันนี้นะคะ ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดในการผ่อนอยู่ ประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 นะคะคันนี้ นี่รอบคันคือสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ภายในรถของคันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน พามาชมภายในรถกันเลยนะคะ คันนี้กระจกออโต้ทั้ง 4 ฝั่งเลยนะคะ รูปแบบการดีไซน์ของตัวแอร์คันนี้นะคะ เขาจะเป็นทรงแนวตั้งแบบนี้เลย นี่เป็นเหมือนแบบว่าหางปลาเลยนะ มาพร้อมกับตัวภายในตัวรถนะคะ ที่เขาจะมีกระจกนะคะที่ได้เป็นกระจกปรับเรนเป็นออโต้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ภายในรถได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินได้ตะเข็บสีดำแบบนี้เลย ตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะ นี่ ต้องบอกก่อนว่า นี่เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู อันนี้คือเอิญสตาร์ทแล้วนะคะ บอกเลยว่าเงียบมาก เงียบจริง มีให้ได้ยินเสียงภายในกันเลย บอกเลยว่าไฮบริดอ่ะเขาเงียบของจริงเลยนะคะคันนี้แล้วก็มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถที่จะเพิ่มเสียงลดเสียงตั้งโหมดได้ แล้วก็สามารถรับสายวางสายได้ด้วยนะคะ นี่ตั้งทิปได้ด้วย บอกเลยว่าพวงมาลัยก็ไม่ช้ำเลย รถถือว่าสวยคัดเกรดมาให้เรียบร้อยเลยนะ นี่เขาก็จะมีในส่วนตัวจอนะคะ เป็นจอทัชสกรีน แอร์นะคะ ปรับเป็นออโต้ด้วย แล้วก็ตัวเกียร์นะคะของคันนี้ นี่เขาก็จะเป็นตัวเกียร์แบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าตัวเกียร์ของตัวรถนะคะก็ นี่เลย อันนี้เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง นี่ก็คือเกียร์ว่างนะคะ วิธีการใช้เกียร์ของเขาถือว่าแบบว่าใครที่แบบว่าชอบเกียร์สกิดอะก็แนะนำเลยนะคะคันนี้ก็ได้เป็นตัว ไฮบริดด้วยแล้วก็ ออปชั่นภายในรถนะคะก็จะ สวยๆเดิมๆเลยนะ พื้นที่การเก็บสัมภาระเขาก็จะกว้างขวางนะคะเลื่อนแบบนี้ได้ด้วยแล้วก็ยกขึ้นได้นะคะ สวยจริง มาพร้อมกับตัวด้านบนนะคะที่มีไฟ2แผนที่นะคะแล้วก็มีปิดเปิดได้2แบบเลย ที่บังแดด กระจกนะคะไฟให้มาครบเลยนะต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ด้านหลังเขากว้างมากๆด้วยนะคะคันนี้ถือว่าวิสัยทัศน์นะคะถือว่าโอเคเลยนะกระจกรอบทิศรอบทางนะคะขับขี่ปลอดภัยง่ายสะดวกแน่นอนนะคะเดี๋ยวเอิญพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะของคันนี้กันบ้างดีกว่าเราไปชมกันเลย
เอิญพามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ เครื่อง 1.8 นั่นเอง เบนซินไฮบริดไฟฟ้าด้วยนะคะ พร้อมกับตัวห้องเครื่องสวยกริบแบบนี้ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้นะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ที่แก้มตัวรถนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอด หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้ทุกจุดเลยนะ น็อตเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลย รายละเอียดโครงสร้างสวยๆเลยนะคะ นี่เขาก็จะมีตัวเครื่องนะคะของมอเตอร์ไฟฟ้านะคะเขาก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอด ไม่มีขยับ ไม่มียกเครื่องเปลี่ยนแน่นอน จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ใครที่สนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะคะคันนี้
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของนะคะเจ้าตัว Toyota Prius คันนี้นะคะเครื่อง 1.8 ปี 2013 นะคะราคาของคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ 345,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเลขไมล์อยู่ที่แสนต้นๆนะคะสนใจรีบโทรมาหาเอิญนะคะผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะคะสามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะหรือว่าสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะคลิปนี้นะคะต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะจะมาอัปเดตรถสวยๆนะคะให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ